เรื่องราวชาวใต้
ชายหาดไม้ขาวภายในอุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตที่เงียบสงบกลายเป็นเวทีแห่งความหวังเมื่อคณะผู้บริหารศาลชั้นอุทธรณ์ร่วมกับมูลนิธิอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอันดามันปลุกกระแสรักทะเลอันดามันจัดกิจกรรมปล่อยเต่าทะเลคืนสู่ธรรมชาติให้คลานสู่ผืนน้ำสีครามอย่างอิสระสร้างความประทับใจให้กับชายหาดไม้ขาวอีกครั้งท่ามกลางรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวนักอนุรักษ์และเยาวชนในพื้นที่โดยมีเป้าหมายใหญ่ก็คือการเพิ่มประชากรเต่าทะเลซึ่งเป็นนักเดินทางแห่งมหาสมุทรที่กำลังเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ทั้งนี้จากข้อมูลของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งพบว่าประเทศไทยมีเต่าทะเลทั้งหมด 5 ชนิดพบในฝั่งอันดามัน 4 ชนิดหลักได้แก่เต่ากระเต่าตะหนุเต่าย่าและเต่าหัวค้อนปัจจุบันพบรังวางไข่ลดเหลือเพียงไม่ถึง 400 รังต่อปีในบางพื้นที่ของจังหวัดพังงาและภูเก็ตซึ่งมีมากกว่า 1,000 รังเมื่อ 20 ปีก่อนสำหรับอัตราการรอดของลูกเต่าทะเลจากไข่ถึงวัยเจริญพันธุ์เฉลี่ยเพียง 1 ใน 1,000 ตัวสาเหตุหลักก็คือการสูญเสียแหล่งการวางไข่ขยะพลาสติกในทะเลแสงไฟจากรีสอร์ทริมชายหาดที่รบกวนการนำทางของลูกเต่ารวมถึงการติดเครื่องมือประมง
ทางมูลนิธิอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอันดามันได้ทำเรื่องนี้มา 10 ปีนะครับผมก่อตั้งมูลนิธิมาตั้งแต่ปี 558 ด้วยกันนะครับแล้วก็เราก็ทำหลายเรื่องนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนวันนี้เราปล่อยเต่าในเรื่องของการเต่าที่ถูกเกยตื้นและก็เก็บเต่ามาฟื้นฟูนะครับโดยศูนย์วิจัย อันดามันนะครับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
กิจกรรมปล่อยพันธุ์เต่าทะเลอันดามันในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การอนุรักษ์ธรรมชาติแต่คือการอนุรักษ์ใจของผู้คนให้กลับมาเชื่อมโยงกับท้องทะเลอีกครั้งเพราะเมื่อเราช่วยชีวิตเต่าทะเลเราก็ช่วยรักษาสมดุลของโลกใบนี้ไปพร้อมๆกันที่สำคัญยังสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลภายใต้ยุทธศาสตร์ Green Economic BCG Model ที่รัฐบาลมุ่งเน้นในปี 2567 ถึง 2570 โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มพื้นที่คุ้มครองทางทะเลให้ได้30%ของพื้นที่ทะเลไทยรวมถึงการผลักดันอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากอย่างเช่นเต่าตะหนุพยูนโลมารวมไปถึงการส่งเสริมให้ชุมชนชายฝั่งในการจัดการทรัพยากรแบบมีส่วนร่วมที่สำคัญเป็นการลดปริมาณขยะทะเล50%ภายในปี 2570
เราเองเนี่ยอยากจะ เป็นหมุดหมายหนึ่งที่อยากจะร่วมสร้างร่วม กันนะครับลดขยะนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะ ในชุมชนไม่ว่าจะเป็นขยะในทะเลไม่ว่าขยะครัวเรือน
<laughs> กิจกรรมครั้งนี้ไม่เพียงคืนชีวิตให้แก่เต่าทะเลหายาก แต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการอนุรักษ์ทะเลอันดามันให้คงความอุดมสมบูรณ์ สวยงามและยั่งยืนตลอดไป ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต
เรื่องราวชาวใต้